นะคะเราอยากจะให้คุณเสกสรรเนี่ยบอกเล่ากันถึงเรื่องของกองทุนต่างประเทศยอดเยี่ยมอย่างกอง B-BHARATA ค่ะเดี๋ยวให้คุณเสกสรรเนี่ยเล่าถึงผลงานที่ผ่านมาของกองทุน B-BHARATA ให้ฟังหน่อยค่ะ
คือเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คือกองทุนนี้เป็นกองทุนต่างประเทศ feeder fund ก็คือระดมเงินแล้วก็ <coughs> ลงทุนในกองทุนเดียวนะครับ ก็คือผ่านกองทุนที่เราเลือกแล้วคิดว่าเหมาะสมในระยะยาวเนี่ยเพียงกองเดียวเลย ซึ่งก็เป็นกองทุนของบลจ. Nippon Life India นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลการดำเนินงานย้อนหลัง 5 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ ณ วันที่
ค่ะ
30 มิถุนายนเนี่ย ถ้าย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 9.35% ต่อปี หรือถ้าดูปีนี้ที่หลายคนกังวลว่าในช่วงแรกในอินเดียจะดีหรือเปล่า เพราะว่าจีนน่าจะดีแล้วก็คนน่าจะย้ายเงินกลับไปที่จีน พอจีนมันไม่เป็นดังคาดเท่าไหร่ครับคุณปูเป้ ก็ทำให้เงินเนี่ยยังอยู่ในอินเดีย แล้วก็เศรษฐกิจอินเดียก็ยังเติบโตได้ดีนะครับ 6 เดือนแรกเนี่ยกองทุนก็ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 7.37% ซึ่งผู้ลงทุนก็สามารถไปดูผลการดำเนินงานในช่วงอื่นๆ
ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบเกณฑ์มาตรฐานได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ นอกจากผลการดำเนินงานที่ดูดีแล้วเนี่ยอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ B-BHARATA ได้รับรางวัลเนี่ยก็คือกองทุนเนี่ยมีการ ควบคุมความผันผวนนะครับ
ค่ะมาถึงวิธีบริหารของกองทุนหลักกันสักหน่อยค่ะว่าผู้จัดการกองทุนของบลจ. นิปปอนไลฟ์อินเดียเนี่ยเขาใช้วิธีไหนคะในการบริหารกองทุนนี้
คือตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยใหญ่มากนะครับ มีหุ้นมากกว่า 5,000 ตัว กองนี้จะใช้วิธีเลือกหุ้นเป็นตัวตัวที่เอาแค่ประมาณ 40-60 ตัวเท่านั้น คือกองนี้เป็น Active Fund อย่างที่บลจ.บัวหลวงชอบนะครับ
ค่ะ
คือเขาจะเลือกหุ้นที่เขามั่นใจแล้วก็ไม่กระจายเยอะๆเลย หวังว่าหุ้นนี้ถ้าเลือกเราถูกให้ผลตอบแทนดีเนี่ยกองทุนก็จะให้ผลตอบแทนสอดคล้องกับหุ้นที่เลือกได้เลย คือถ้ากระจายมากเนี่ยหุ้นมันอาจจะมีตัวดีแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลให้ NAV มันขึ้นเพราะน้ำหนักมันน้อยเพราะถูกกระจายเยอะอย่างเงี้ยนะครับ แต่กองนี้ผู้จัดการก็จะเน้นบริษัทที่มีกำไรเติบโตต่อเนื่องราคาซื้อขายเหมาะสมทำให้ผลงานในการบริหารกองทุนในช่วงที่ผ่านมาก็สามารถชนะเบนช์มาร์กหรือว่าดัชนีของอินเดียเนี่ยได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ยิ่งโดดเด่นขึ้นในช่วง 2 ปีหลังที่มี กระแสหรือว่าธีมเรื่อง The Rise of Asia ที่เราพูดกันในรายการครับ ผู้จัดการกองทุนเขาสนใจในเรื่องของ ธีม Finance นะครับใน Megatrend ที่เป็น Microfinance ที่ไม่ใช่สถาบันการเงินที่เป็นธนาคารครับคุณปูเป้
ค่ะ
คือต้องบอกว่า Microfinance เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็บูมในอินเดียนะครับ เพราะว่าคนอินเดียจำนวนมากเนี่ยเข้าไม่ถึงระบบสินเชื่อของธนาคาร เพราะว่าอินเดียมีชนชั้นแล้วก็มีความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้ค่อนข้างสูงนะครับ มีกลุ่มคนที่ฐานะรายได้น้อยที่ไม่ถึงขอบข่ายของการบริการธนาคารเยอะ
อืม
Microfinance เนี่ยก็จะเข้ามาบริการในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลนะครับ
ค่ะ
เขาทำหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อประกันการออมรวมไปถึงการฝึกอบรมให้คำปรึกษาต่างๆ เรียกว่าเป็นผู้ช่วยด้านการเงินให้กับกลุ่มอินเดียที่มีรายได้น้อย แล้วก็ Microfinance เนี่ยได้รับความนิยมเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตามความต้องการหรือเศรษฐกิจที่เติบโต ตอนนี้เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการลดความยากจนของอินเดียที่รัฐบาลสนับสนุนเลยครับ
ค่ะแล้วในมุมมองต่อจากนี้ไปเนี่ยเรามองประเทศอินเดียเป็นอย่างไรบ้างคะคุณเสกสรร
คือถ้ามองระยะกลางระยะยาวนี่อินเดียยังคงน่าสนใจนะครับ เป็นประเทศหนึ่งที่เศรษฐกิจเติบโตสูงที่สุดในโลก แล้วก็คาดว่าในปี 2570 เศรษฐกิจอินเดียจะใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก แซงหน้าเยอรมันและญี่ปุ่นนะครับ เป็นรองเพียงสหรัฐแล้วก็จีนเท่านั้น การบริโภคที่ดีขึ้นจากกลุ่มชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็มีเงินในมือไว้จับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้นนะครับ อินเดียมีประชากรในวัยทำงานเนี่ยสูงกว่า 60% แล้วก็จำนวนประชากรยังมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นสวนทางกับหลายประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือแม้แต่บ้านเราเอง อินเดียเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านวิศวกรรมและก็เทคโนโลยี คนอินเดียเก่ง แล้วก็หลาย ๆ CEO ของบริษัทชั้นนำในอเมริกานี้ก็มีเชื้อสายอินเดียกันเยอะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยสนับสนุนการเติบโตของโลกยุคใหม่ได้ดีนะครับ มีการลงทุนภาคเอกชนจากต่างประเทศเข้ามาต่อเนื่อง
ค่ะ
โดยเฉพาะกรณีที่จีนกับสหรัฐเขามีปัญหากันเนี่ยทำให้
อืม
คนที่มีโรงงานในจีนเนี่ยก็ขยายหรือว่าเพิ่มเติมโรงงานในพื้นที่ข้างนอก ซึ่งอินเดียก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เป็นฐานการผลิตนอกจากเอเชียบ้านเรา อีกประเด็นหนึ่งก็คือภาครัฐเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานรองรับการเติบโต ตรงนี้ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยมีผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนในอินเดียเติบโตขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็ดันให้ performance ของตลาดหุ้นอินเดียดีนะครับ ผู้สนใจลงทุนก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกองทุนอินเดียได้ที่เว็บไซต์ของบลจ.บัวหลวงนะครับ มีทั้ง B-BHARATA แล้วก็ B India MRMF สำหรับผู้ต้องการลดหย่อนภาษีครับ
ค่ะ อันนี้ก็ยังสามารถที่จะซื้อได้สำหรับใครที่สนใจอยากจะลดหย่อนภาษีนะคะ มี B-BHARATA แล้วก็ B India MRMF นั่นเองค่ะ